ที่บูธ Honda นะครับในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับก็เน้นขายรถนะครับมีเปิดรถใหม่อยู่แล้วนะครับเราก็ทำคลิปกันไปแล้วนะครับสำหรับ All New Honda ซี อาร์ วี Generation ที่ หก นะครับว่ารายละเอียดตัวรถนะครับก็อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่ว่าเดี๋ยวเราได้ขับอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคิวที่จะแบบยืมอยู่แล้ว ก็คงจะได้ไล่ละเอียดนะครับหลักๆรถใหม่นะครับก็จะมี ดับเบิลยู อาร์ วี ที่หลายๆคนก็จะบ่นว่าราคาเนี่ยเด็ดเหลือเกินนะฮะแต่รถขับดีนะครับผมขับแล้วนะครับก็คือรถขับดีเนียนนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ แล้วก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ ที่ขับดีที่สุดในชีวิตผมตั้งแต่ขับมานะครับแต่ว่ามันก็คงจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วที่ Honda จะทำ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ น่าจะนะครับอันนี้คือวิศวกรไทย product ไทยนะครับเป็นคนทำนะครับเป็นคนพัฒนาแต่ว่าอินโดเนี่ยเขาก็ขายก่อนเรานะครับพื้นฐานมันเนี่ยก็เหมือนกับใน บี อาร์ วี จริงๆแล้วรถเนี่ยนะครับในเรื่องของพื้นฐานในการพัฒนาเนี่ยทำมาร่วมกันนะครับคือผมก็พาไปดูตัวรถมาหมดแล้วนะครับมีสองเกรดด้วยกันนะฮะอ่ะก็เจ็ดไปปลายนะครับกับ แปดแสนกว่าบาทแต่หน้าตาตัวรถดีนะมองภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านท้ายด้านหน้ามันลงตัวมันดูกระทัดรัดนะครับสวยแล้วก็น้ำหนักตัวถังเนี่ยมีคนถามว่าเฮ้ยทำไมเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ ที่ขับดีที่สุดตั้งแต่ผมขับ หนึ่งจุดห้า ลิตรมานะครับก็คือแม้ว่าจะไม่มีเทอร์โบนะครับพละกำลังเครื่องยนต์ไม่ได้เยอะแยะมากมายแต่ว่าด้วยน้ำหนักตัวรถนะครับเชื่อไหมครับว่าตัวท็อปชนท็อปเนี่ยน้ำหนักของเขาเนี่ยน้อยกว่า Honda City ที่เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับน้ำหนักเขาน้อยกว่านะฮะเพราะฉะนั้น feel การขับขี่นะครับการจูนเครื่องยนต์มาเนี่ยเหมาะสมกับตัวรถมากๆแล้วก็ body ตัวรถเนี่ยฐานล้อเนี่ยไม่ได้ยาวมากนะครับแล้วก็ body มันสั้นกระทัดรัดแบบนี้คือมันทำให้ balance ตัวรถดีแม้ว่าระยะความสูงจากพื้นเนี่ยจะสูงมากกว่าทางด้านของ Honda บี อาร์ วี คันนี้ระยะความสูงจากพื้นนะครับระดับ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเนี่ยก็ถือว่าลุยน้ำนะครับข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างมั่นใจนะครับระบบความปลอดภัย Honda Lane Watch นะฮะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันแต่ว่าไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับแล้วก็ยังมีระบบช่วยที่จะเลี้ยงตัวรถนะครับให้อยู่ในเลนด้วยนะฮะภาพรวมอาจจะมีจุดด้อยครับในเรื่องของภายในดีไซน์นะครับแล้วก็วัสดุนะครับคือเข้าไปนั่งอ่ะมันก็ไม่ได้แย่แต่เมื่อเทียบกับรถยนต์ในในยุคนี้นะครับยิ่งเราเห็นแบรนด์ใหม่ๆเข้ามานะครับจากทางประเทศจีนนะครับเรารู้สึกว่าวัสดุที่เป็นพวก soft touch เนี่ยเขายังใช้น้อยนะฮะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นพวกพลาสติกนะครับอย่างคันนี้เองเนี่ยก็ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีแดง Ignite นะฮะมีอยู่ในรุ่น อาร์ เอส ครับ นะ พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะครับ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้มี Paddle Shift มาให้ด้วย ถ้าเป็นรุ่น รุ่นรองเนี่ยไม่มี Paddle Shift ให้นะครับ แล้วก็การตกแต่งเบาะก็จะแตกต่าง อันนี้เราก็เห็นกันมาเยอะแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เขามี รุ่นธรรมดาให้เราดูหรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นแค่สีแดงเท่านั้นนะครับ ที่จะได้หลังคาสีดำ ด้านท้ายก็โอเค นี่ตัวนี้ อาร์ เอส นะครับ ฝาท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ ก็สามารถ พับเบาะได้ แต่ว่าไม่เรียบนะครับ คือเรื่องของความอเนกประสงค์ในการพับเบาะเนี่ยเขาสู้ เอช อาร์ วี ไม่ได้ เอช อาร์ วี เนี่ยจะพับเหมือนกับพวก Honda City หรือว่า Honda Jazz นะครับ มีความอเนกประสงค์ในการพับเบาะมากกว่า ครับ แต่สวยแต่สวยรถสวยนะครับ นี่ก็จะเป็น สีขาวนะครับ ตกแต่งโมดูโล เอช อาร์ วี ก็เป็น crossover ขายดีนะครับ เก้าแสนกว่าบาทนะครับ ล้านต้นๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ อี แอล นะครับ มี Honda Lane Watch นะครับ มี Honda Sensing แต่ก็ไม่มีกล้องรอบคันนะฮะ กล้องรอบคันตอนนี้อยากได้ต้องเป็น Accord ตัวบน แล้วก็ ทางด้านของ Honda ซี อาร์ วี ใหม่นะครับ ซี อาร์ วี ใหม่นี่กล้องค่อนข้างชัดนะครับสำหรับกล้องรอบคัน อันนี้ก็ขับดี อันนี้ก็จะออกแนวนุ่มนวลนะครับ จะไม่ firm เท่ากับทางด้านของ ดับเบิลยู อาร์ วี แต่ว่าได้ในเรื่องของพื้นที่ นะครับ ในเรื่องของการบรรทุกของทางด้านหลังที่เยอะกว่า สีนี้สวย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสี ขาวนะครับ ก็จะเป็นขาวสไลด์นะครับ กระทบแสงมันจะออกแบบบางมุมอาจจะดูเทานะครับ บางมุมอาจจะมีเหลือบทองอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้เนี่ยถ้าเป็นรุ่น อี แอล ก็สวยนะ เพราะว่ากระจังหน้ามันจะเป็นแบบเนี่ยจะเหมือนกับทางด้าน ตัวสีเทาทางด้านข้างนะครับ แต่ว่าขับเนี่ยอย่าไปชนหนักนะครับ คือชนต้องทำสีเนี่ยทำยังไงก็ไม่เหมือน เพราะว่าสีพิเศษ นะครับ บี อาร์ วี ก็รถใหม่ นะฮะ เปิดตัวเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ เหมือนกันเลย แดชบอร์ดนี่เหมือนกับ ดับเบิลยู อาร์ วี เลยนะครับ เนี่ย แดชบอร์ดเหมือนกับ ดับเบิลยู อาร์ วี เลย หลายๆคนก็ราคาแรง แต่เชื่อไหมฮะ รถก็ มีคนซื้อนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็ท็อปเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาท มีสองเกรด แล้วก็มีเพียงแค่สองสี ก็คือมีดำมีขาว แต่ว่า รู้สึกว่าตัวเริ่มต้น มันจะมีเป็นแบบที่ไม่ใช่ขาวแบบ ขาวพรีเมียมซันไลท์เนี่ยนะครับ แต่อันเนี้ยอันนี้คือสีขาวพิเศษของเขา ข้างบนเวทีเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของ ซี อาร์ วี นะฮะนี่ ซี อาร์ วี อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะครับเป็นเบนซินนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร เดิมเนี่ยจะมีดีเซลใช่ไหมที่เป็น หนึ่งจุดหก ลิตร iDTEC นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีขายละเครื่องยนต์ดีเซลนะครับก็จะเป็นอันนี้แหละนะมีสองขุมพลังก็คือสามเกรดก็จะเป็นเบนซิน VTEC Turbo หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยก็จะมีสองรุ่นด้านล่างที่จะเป็นตัว E กับตัว อี เอส เนี่ยจะได้เบาะสองแถวห้าที่นั่ง แต่ถ้าเป็นตัวเกรด อี แอล นะครับของ VTEC Turbo นะครับก็จะเป็นตัวถังที่มีห้าที่นั่ง คือตัวถังเดียวกันนะครับเพราะว่ามีการขยายนะครับขยับในเรื่องของฐานล้อขยายตัวถังมากขึ้นให้ตัวรถมีความทั้งกว้างแล้วก็ยาวมากขึ้นนะฮะอย่างอันนี้ก็เจ็ดที่นั่งนะครับล้อแม็กก็จะต่างแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวไฮบริดนะครับนู่นทางนู้นเลยสีแดงนะครับในงานนี้ก็คือจะมีสีแดง Ignite Red เนี่ยจะมีเฉพาะในรุ่นที่เป็นตัว อาร์ เอส นะครับเดี๋ยวพาไปให้ดูก็ได้นะครับแล้วก็ตัวสีน้ำเงินใหม่นะครับที่เขาเรียกว่า Canyon River ก็จะเป็นตัว อี เอช อี วี นะครับขุมพลังไฮบริด สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรสำหรับพละกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าก็ยังไม่ได้ขับนะครับแต่ว่าจะได้ขับและเร็วๆนี้เดี๋ยวขับเมื่อไหร่เดี๋ยวนำเสนอแน่นอนมีเป็นแบบแต่งเป็นโมดูโลมาด้วยนะครับใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับตัวนี้ดูสปอร์ตขึ้นดูแมนขึ้นนะครับถามว่ารถสวยไหมในมุมของผมเนี่ยรถสวยนะนะครับราคาตัวท็อปถูกลงนะครับแล้วก็ที่เปิดใหม่เป็นไฮไลท์ในงานก็คือ Civic Type R นะครับเดี๋ยวน่าจะมีการประกาศราคาไหมนะครับมีสื่อต่างชาติมานะครับทั้งสื่ออินโดนีเซียมาเลเซียนะครับนี่เคยพาดูตัวรถแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมีได้ขับเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่รู้ว่า นำเข้ามาเนี่ยนะครับมีการจำกัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอข้อมูลทีนะครับตอนนี้ผมมาเนี่ยผมยังไม่ได้ไปไปคุยอะไรเท่าไหร่นะครับ Civic Type R เดี๋ยวถ้าหากว่าก่อนคลิปตัดเนี่ยผมอาจจะขึ้นราคาได้แล้วนะครับดูซิว่าราคาเท่าไหร่แต่จริงๆอ่ะผมไม่เห็นราคามันก่อนหน้านี้ตั้งแต่งาน Motor Expo นะครับเจอราคาอยู่ในเก๊ะบางคนก็จะไปเทียบกับ จี อาร์ Yaris ใช่ไหม จี อาร์ Yaris ได้ขับสี่อันนี้ขับหน้าเดี๋ยวไปดูตัว ซี อาร์ วี นะชุดแต่งโมดูโรครับตัวท็อปก็ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวเริ่มต้นก็ประมาณล้านสี่นะฮะอันนี้เนี่ยเขาเอาตัวไหนมาทำเขาไม่ได้เอา อาร์ เอส มาทำนะแต่ว่าสี่เกรดบนนะครับก็มีกล้องรอบคันหมดเลยอันนี้ติดตั้งชุดแต่งมีชุดนี้ใช่ไหมที่แบบว่าตกแต่งเข้ามานี่โอ้เนื้องานเนื้องานดีเนื้องานดี อ่า หน้าตาดีหน้าตาดีแล้วถ้าเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเขาให้เซ็นเซอร์มาแล้วนะครับหลายๆคนบ่นว่ารถ Honda ไม่ค่อยให้เซ็นเซอร์ใช่ไหมตอนนี้ ซี อาร์ วี ให้มาแล้วนะครับจะไม่มีก็ไม่มี Blind Spot ไม่มี Rear Cross Traffic Alert นะนะครับก็จะมีพวก Lane Watch นะครับมีกล้องรอบคันเข้ามาแล้ว แล้วก็ไฟหน้าตัวท็อปนะครับรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะเป็นแบบอัจฉริยะด้วยนะครับ หลบหลีกได้นะครับไม่แยงตาแล้วก็ยังมีไฟที่แบบว่าถ้าคุณไปเห็นตัว อาร์ เอส เนี่ยมันจะมีไฟตรงเนี้ยนะครับตรงนี้เขาไม่มีมันจะยิงเวลาคุณเลี้ยวเนี่ยนะครับไฟมันจะติดอัตโนมัติก็เหมือนพวก Ford Everest แต่ Ford Everest เขาใช้ไฟตัดหมอก นะครับ ก็ไซส์แม็กก็เป็น สิบแปด อันนี้คือทำสีมาแล้ว นะครับ นี่ติด rack นะ อ๋อใช้งานได้จริงนะรูปเร็วนะ นี่ไงเขาติดอุปกรณ์ให้ดู นะครับ ก็ดูมีความเป็น touring มากขึ้นนะครับเบาะรถคล้ายๆของเดิมมากเบาะปรับไฟฟ้า ทุกรุ่นย่อยนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่ปรับ แปดทิศทาง แล้วก็มีดันหลังให้ด้วยมีดันหลังให้อีก สี่ทิศทาง นะครับ ถ้าไม่ใช่ตัวท็อปก็ดูง่ายๆเป็นลายไม้ นะตัดกับงาน piano black นะครับ เป็นลายไม้ แต่ผมว่าหัวเกียร์มันสหกรณ์ไปหน่อย มันใช้กันหลายรุ่นมาก Accord เอ่อ City เอช อาร์ วี แล้วก็คืออย่างนี้คือใช้หลายๆรุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ แต่ในมุมของความรู้สึกอะเราจะรู้สึกว่า คันนี้มันแพงเนาะนะครับคือมันเป็นรถที่แบบ ดู ดูตำแหน่งทางการตลาดเนี่ยคือมันแบบมันเหนือ มันน่าจะออกแบบให้ดู ดีกว่านี้ให้ต่างแล้วกันอ่ะให้ต่างคือวัสดุเหมือนกันได้ออกแบบหัวให้มันต่างหน่อยมันดูแบบใช่ไหม เนี่ย หัวเกียร์นี่แหละทำให้รถมันดู ไม่สมราคา นะครับ อืมแต่ Accord ก็ใช้หัวเกียร์อันนี้นะครับ แต่ตำแหน่งท่านั่งดีมาก นะมี Paddle Shift ให้ยกเว้นรุ่นเริ่มต้นไม่ได้ Paddle Shift นะครับเกรดเอ่อ ซี อาร์ วี อี นะรุ่น E เริ่มต้นไม่ได้ แต่พวงมาลัยจับกระชับมากนะอันนี้ก็แต่งพวกแบบกันส่งกันศาสตร์มาให้ นะครับ ตัวเบนซินนะครับอัตราเฉลี่ยของอัตราพ่นน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสี่จุดสาม นะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเจ็ดที่นั่งเนี่ยประมาณ สิบสาม กว่า แต่ถ้าเป็น อี เอช อี วี เนี่ยเขาเคลมไว้ประมาณ ยี่สิบ นิดๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยก็คือรุ่น อาร์ เอส เนี่ยเขาเคลมไว้ประมาณ สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ รายละเอียดมี wireless charge ทุกรุ่นย่อยนะฮะ กล่องเก็บของไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ มี Memory Seat ให้นะฮะ กระจกออโต้ ตัวนี้ติดตั้งเป็นแบบบันไดข้างนะเขาแต่งเห็นนะมีบันไดข้างเบาะแถวที่สองมีแอร์ตอนหลังมี ยู เอส บี Type C ให้ ยู เอส บี มีทั้งหมดสี่ตำแหน่งแต่ว่า หนึ่งตำแหน่งเนี่ยเป็น Type A ทางด้านหน้านะครับแล้วก็จะมี Type C อยู่ทางด้านหน้าด้วย ทางด้านหลังก็จะเป็น Type C สองตำแหน่งเลย นะหลังคาเออพอติดพอติดไอ้ทูเล่ไปก็ หลังคาซันรูฟก็ ก็มองเห็นทูเล่แทน นะฮะ นั่งสบายนั่งสบายคือ หลายๆคนบอก อุ๊ย ซื้อ ซี อาร์ วี เนี่ย ไปเล่นรุ่นนั้นรุ่นนี้ดีไหมคือ ซี อาร์ วี ก็ยังเป็น ซี อาร์ วี หมายความว่า หน้าตามดีถึงแม้ว่าบางคนจะบ่นว่าเฮ้ยมันคล้ายๆแบบดีไซน์ของ Volvo แต่คือราคามันก็ถูกกว่าแม้ว่าตอนนี้ก็ราคาก็ก็ใกล้แล้วใกล้จะถึงสองล้านแล้วแต่ว่าหน้าตามันดีนะ ผมว่า คนไทยเห็นนะ หน้าตาแบบเนี้ยคมเฉียบตัวเก่าก็สวยแต่ตัวเก่าก็จะดูโค้งมนพอตัวใหม่มาเหลี่ยมแบบนี้ มันก็สวย นะครับคืออันนี้ในมุมส่วนตัวผมนะผมว่าหน้าตา ถ้าบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ถ้าจะบอกว่า ซี อาร์ วี ดูขี้เหร่ในเจเนอเรชันนี้เนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะไม่ชอบไฟหน้าคุณอาจจะไม่ชอบกระจังหน้าอะไรก็ตามแต่แต่ถ้าคุณมองรวมๆดูด้านข้างดูด้านท้ายมันสวยนะ มันสวยนะ แต่ที่ชอบรุ่นนี้คือ นี่ให้ดู อันนี้แรงอ่ะไม่เหมือนคันเมื่อวานเลย คันเมื่อวานนิ่มอ่ะ วันนี้แรงอ่ะ อันนี้แรงเมื่อวานไปลองเอ่อคันเจ็ดที่นั่งเบากว่านี้ อ่ะแต่มาดูพื้นที่เก็บสัมภาระ ด้านท้าย ก็ อันนี้เป็น อ๋ออันนี้เป็น อี เอช อี วี จะไม่มียางอะไหล่ แต่ถ้าเป็นตัวเบนซินนะครับ จะมียางอะไหล่มาให้เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับเรียกว่าตัวเทอร์โบก็ได้ อ่าอันนี้เขาก็มีแบบติดแผ่นนะครับกันรอยนะครับ เผื่อแบบวางของได้ตามพนักพิงด้วย พับเบาะก็เรียบนะครับเขาเรียกว่า long mode พับเบาะสามารถจะใส่ของแนวยาวได้เลยนะครับแต่จะต้องพับทุกอย่าง นะฮะ อืมอันนี้ก็แต่งนี่ก็แต่ง นี่นี่นี่ชุดแต่ง นะครับอันนี้ก็แต่งเข้ามา ชิ้นนี้ ไฟท้ายสวยนะครับตัวนี้ก็แต่งเข้ามานี่ประกบ Accord โอ้โห Accord นี่ต้องหลบมุมเลยนะ ไม่ใหม่แล้ว ปีนี้มีแผนว่าจะใหม่นะครับ มีแผนว่าจะ all new เหมือนกันสำหรับ Honda Accord นะครับ แต่ก็ยังเล่นได้แหละ แต่บางคนก็จะบอกว่าเออระบบความปลอดภัยอย่าง Honda Sensing เนี่ย มันยังไม่ใช่เวอร์ชั่นของ ซี อาร์ วี ยังไม่ใช่เวอร์ชั่นของ Civic ก็ใช่ <laughs> นะครับ ก็ใช่ เวอร์ชั่นใหม่เนียนกว่านะครับ ใช้กล้องด้านหน้า ตอนนี้อย่างตัวนี้ก็ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ปลาย generation ละนะครับ เมืองนอกเขาอาจจะมีแบบโฉมที่แบบ minor change กระจังหน้ากันไปบ้านเราไม่ได้เนาะนะครับ ก็มี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ มี อี เอช อี วี ในบูธ Honda ก็ก็คงจะมีแคมเปญโปรโมชั่นนะครับ และอย่าง ซี อาร์ วี เองเนี่ยก็ดอกเบี้ยในช่วงนี้มีดอกเบี้ย สองจุดสองเก้า แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะครับ ก็เพิ่มขึ้นด้วยสำหรับ ซี อาร์ วี ที่เป็นรถใหม่นะครับ ใหม่สุดในบูธตอนนี้ ส่วนรุ่นอื่นก็น่าจะมีดอกเบี้ยพิเศษอยู่แล้วนะครับ Civic ใช่ไหม เขามีขายอะไรบ้างเนี่ย Civic นะ City Hatchback City อี เอช อี วี Civic อี เอช อี วี บี อาร์ วี โอเคครับ และนี่คือบูธ Honda นะครับ ในงาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับ ก็งานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ สอง เมษายนนะครับ ใครสนใจก็มาชมงานได้นะครับ ที่ Impact Challenger นะครับ ที่เมืองทองธานีนะครับ ฝากบูธ Honda นะครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์ MassAutoCar ไว้ด้วยครับ